สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ผมมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ 27 เดือนมิถุนายน 2566 อันดับแรกเริ่มมาดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% วันนี้กิโลกรัมละ 43.30 บาท สำหรับวันนี้ราคาทรงตัวเหมือนเมื่อวานนะครับราคาท้องถิ่น 40.30 บาท ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคา 46.64 บาท ปรับตัวลดลงมาจากเมื่อวานที่ 0.41 ราคาท้องถิ่น 44.67 บาท ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนราคา 47.67 บาท ปรับตัวลดลงมาจากเมื่อวานที่ 0.38 ราคาท้องถิ่น 44.67 บาท ยางก้อนถ้วย DRC 100% 41.47 บาท ปรับบวกเพิ่มเล็กน้อยที่ 0.05 ราคาท้องถิ่น 38.47 บาท ยางก้อนถ้วย DRC 50% สดวันนี้ 20.73 บาท ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.02 ราคาท้องถิ่น 17.73 บาท ยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมง 22.80 บาท ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.02 ราคาท้องถิ่น 19.80 บาท และยางเครปยางก้อนถ้วยวันนี้ 24.79 บาท ราคาบวกเพิ่มขึ้นเล็กน้อย 0.03 ราคาท้องถิ่น 23.79 บาท นั่นเองครับสำหรับราคายางพาราวันนี้ก็ยังผันผวนเหมือนวันที่ผ่านๆมานั่นเองครับและสุดท้ายนี้ก็ไปชมการซื้อการขายยางพาราของต่างประเทศกันเลยนะครับว่าแนวโน้มทิศทางจะเป็นอย่างไร